สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
มานั่งรอ อึ่งออก โอ้ปวดเลยมานั่งรออึ่งออกครับพี่น้องยังไม่มืดเลยก็กะว่าอึ่งจะออกแล้วครับวันนี้ วันนี้ฝนไม่ตกครับ ตกตั้งแต่เมื่อวานมาส่องอึ่งตาครับวันนี้ นะครับสภาพไม้ เนี่ยโล่งๆแบบนี้แหละ ง่ายสำหรับการส่อง เมื่อวานเนี่ยครับฝนตกวันนี้ฝนไม่ตก จะได้ไหมจะมานไหม เป็นอึ่งไม้แดงครับอึ่งข้างลายนั่นแหละ ตรงนี้ก็เคยได้ครับออกก่อนเข้าทุกปีแหละ ก็เลยมาเฝ้าเลย สำหรับไม้นี่อ่ะรอทีมงานด้วยครับผ่านผล ก็หวังว่าจะมาก็กล้าว่าจะมา โอเคครับเดี๋ยวนั่งรอสักครู่ ผ่านผลมาแล้วครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> ก็มาเลยพึมๆเลยได้พอดีได้จังหวะแล้วครับมารออึ่งครับ
เห็นมีร่องมีรอยอยู่ครับ
อ๋อเห็นผ่านผลเดินสำรวจแล้วครับ
แต่ลุ้นอยู่
ครับ มีรอยอึ่งออกอยู่
ตู้เนี่ยเบาอย่างใหญ่เลยตรงนั้น
จ้ะ
น่าจะเจอได้
อ่าเดี๋ยวเรารอส่งกันครับ
ตู้ก็มืดแล้ว
ครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าครับ นู้นกับผ่านผลตะโกนมาบอกว่าได้แล้วตัวหนึ่ง เรายังไม่ได้เลยครับ โผล่หัวแสดงว่าโผล่หัวออกมาครับ แล้วก็ลุบลงคืน ตอนนี้ส่องตาครับ อึ่งน่าจะเริ่ม เริ่มแล้วครับเริ่มออกแล้ว ส่องดูตา เห็นยัง ตาแดงๆเดมิว เห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง เห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง จำไว้จำไว้ จำไว้ดีจำไว้ดีจำไว้ดีเออใช่เลย เดี๋ยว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 มิว
อืม
นี่ครับ เฮ้มิวจับ อ่า
ตัวแรก
อ่าใส่ ใส่ไว้
โอเค
มันมานหนึ่งตัว อ่ะ เลยออกนานแล้วเด้นี่ตัวนี้ ไปต่อ มาอีกตัวหนึ่งมิววิ่งไปจับ
ว่านั่น
ตัวที่สอง ตัวไม่ใหญ่เอาเก็บ ออกนานแล้วเด้นี่ เก็บเลย กำปาก ถุงตะเกียวไว้ดีเด้อ
โอเค
เดี๋ยวนะ เก็บตัวไม่ใหญ่ อืมสามแฉก เก็บไป มับ ฮะ ไป ใส่ดีๆใส่ถุงตะเกียว
โอ้ย
เห็นเห็นไกลๆครับเห็นตาแดงๆ เห็นตาแดงๆจ้องไว้ นี่ฮะ บนนูนเนี่ย ตัวไม่ใหญ่เอาเก็บ อ่ะ เก็บใส่ ตัวไม่ใหญ่ โอ้ใช่ไหมนู่น โอ้จิงจก มีสองตา
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
อึ่งย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปดู เออตัวนี้ โอ้อึ่งไม่แดงตัวไม่ใหญ่อันนี้ไม่เอา เนี่ยตัวมันไม่ใหญ่ ไหนอึ่งย่าง
นี่
เดี๋ยวตัวใหญ่ไหม
เนี่ย เอามาดู
ไหน เออ อ๋อนี่อึ่งย่างครับ นี่ครับอึ่งย่าง มีแค่สองแฉก มีแค่มีแค่ซ้ายขวาครับตรงที่ก้นไม่มีแฉก นี่อึ่งย่างครับ ไปเราไม่เอา เดี๋ยว สองตาไก่กัน สองตาไก่กัน นู่นอันนั้นใช่อันไก่ใช่โอ้ยตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้มันตัวเล็กนี่ก็ใช่ครับตัวตัวเล็ก นี่เราเอาตัวนี้สามแฉก นี่ครับ เอามิวเก็บ มับ เอาดินออกมาทำไม ลืมแล้วครับลืมออกแล้ว
อุ้ยตัวนี้กินไปอย่างเยอะเลย
ไปต่อไป อ่ะอ่ะมิวเห็นแล้ว มิวเห็นแล้ว โอ้โหตัวใหญ่มิวอดเอามิวจับ อืม
อืม
ระวัง มิวเห็นถุงขาดได้ครับตรงนี้ โอ้ดีมิวเห็นครับถุงขาดลูกอย่างใหญ่ไหนนี่ มันดีมิวเห็นอ่ะจับถึงลูกขาดเลยมาพ่อมาพ่อพ่อเห็นตัวหนึ่ง อยู่มุมนู้น ไหนเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดินไปพ่อเห็นตาอยู่ อ้าว อะ ตาหายเลย เอาอึ่งหายอยู่แถวมุมนี่แหละ
เดินหา
เออไม่ใช่ตัวนี้ ตาแดงลูกเลย อ้าว
ถ้าเธอมันก็เขาจริงๆก็ได้
ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย แมงมันออกเต็มเลย เอ๊ะตัวนี้เลยไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆครับตัวนี้ หายเลย ตัวนี้ไม่เห็นครับ
เอาหาย
อ่ะ
ใครมาเอาตัวหน่อย มันมันอยู่แถวๆนี้
เออนี่โอ้โหเกือบไม่เห็น ตัวนี้เอามิวจับ โอ้
ไม่หมดตัด
สีเหมือนดินเลยก็เลยมองไม่เห็นนี่แหละถึงหาย
นี่ตัวหน่อยไม่เอาเนาะ
นี่หรือเปล่า กลับไปที่เดิม นี่หรือเปล่าโอ้ยเดินผ่านมาเมื่อกี้โอ้เขียดซ้ำ เขียดนะ เขียดอีโม่ไปแล้ว นี่เขียดอีโม่ตัวยังใหญ่ไง ไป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 ต่อ
เอาไหม
โอ้พี่น้อง ผมเดินเลยมาแล้วมิวเห็น <laughs> นี่ครับ อ่ะจับ สามแฉก ไม่แดง อ่ะใส่ตรงถุงด้วยอีก <laughs> ถุงด้วย ไป เราไม่เห็น อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละโอ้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  กลางไฟพ่อ เออนั่นแหละอยู่ใต้ใบไม้เลยกลางไฟพ่อเลย สุกดีจริงๆแหมไม่เห็นแล้ว <laughs> นี่อยู่ตรงนี้ นี่ เอา เย็บมา ไปต่อ เรื่อยๆ เออนั่นตัวนึง มองเห็นตาเลย มองเห็นตาเลยนี่มิวจับ มาตัวไม่ใหญ่อ้าว หมูตัวนึง เฮ้ย เฮ้ยออกจากรูหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าตัวไม่ใหญ่โอ้ยตัวไม่ใหญ่สำนักไอเห็น
อึ่งยาง
ไหน เออนี่อึ่งยางของแท้ เอามิวจับ มา อ่านละ อ่า ก็เดินมาตรงนี้เลยครับไม่เห็น หันกลับหลังมาเห็นอีก นู่นก็หันกลับหลังไปก็เห็นอีกนู่น นู่น นู่นเห็นแต่ตา ไม่รู้ตัวใหญ่ไหมนะ ฮะฮะฮะหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ดูตรงนี้แหละนั่นนั่นนั่น ใบใบไม้ใบไหวกิน นั่น นั่น ไปแล้ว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 เร็วเร็วเร็วมานั่นแหละ ไปต่อไปต่อ ช่วงพักยกครับพี่น้อง ไหนจักสิบตัวยี่สิบตัวหรือเปล่า พักก่อนครับเหนื่อย อากาศมันร้อนครับ ขนาดตอนกลางคืนยังร้อนครับ จากสิบกว่าตัวแล้ว เราเราไปต่อครับพักก่อนสักครู่
หมด
พี่น้องหาไปหามารถตู้มาอีกคันหนึ่ง หมดแล้ว <laughs> มาเต็มเลยครับ ครับมีแต่ไฟเขาทั้งนั้น คนมากกว่าอื่นอีก พอเคิด เขาไปบนอื่นมาก่อนครับแต่ว่าเขาไม่ได้ ก็เลยลง โอ้เต็มเลยคน คงจะเปลี่ยนไม้ครับพี่น้อง เอาพี่น้องนั่งไปนั่งมาเห็นตัวหนึ่ง นี่ครับ เอามิวจับลูก โอ้ตัวนี้ วับนั่นละ <laughs> เดินคนยังงานวัด ครับคนเต็มเลยยังงานวัด อ่ะ
<laughs> หายังยาก ดูดูผมแต่ถ้วยนึงแล้วมั้ง
เออ
แต่ก็เอาละพอได้กิน
ก็ได้ทิปกว่าตัวกันครับ ก็พอได้ต้มใส่น้ำเยอะๆ
<laughs> ปัญหาหลายกับอื่นกับบ่บ่มี
ก็ว่าจะให้พันผลหมดนะครับพันผลก็
โอ้ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว
ไม่เอาครับผม
ผมพอแล้วนี่ผมกินคนเดียวครับบ้านผมกินคนเดียวถ้วยหนึ่งแล้วเวลาหนึ่งเอาละพอแล้วครับผม
ครับผม ก็ฝากช่องนะครับพันผลชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็พันมิว
วันนี้ <laughs> โอ้ยสู่พันมิวมาได้เลยวันนี้
<laughs> คนชอบหา วันนี้ฝนไม่ตกครับก็
<laughs>
มาจับอึ่งตากันก็ผ่านผลก็น้องมิวครับพี่น้อง ก็ตกเมื่อวานนี่แหละครับ เมื่อวานก็พอได้ต้ม อึ่งกะโดนครับเมื่อวานเนี่ยวันนี้ก็จับอึ่งไม้แดงหรือว่าอึ่งข้างลายแหละครับ พอครับวันนี้ก็จับกันพอได้ ต้มอยู่ พอได้ทอดได้ต้ม <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ในถุงดูในถุง